สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mind Trip รายการที่จะพากันไปเรียนรู้และท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์กับกิจกรรมและความสนุกต่างๆมากมาย ทาง Mind Channel ที วี Network ครับ สำหรับรายการ Mind Trip ของเราในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตอนที่สอง ซึ่งเป็นภาคต่อของทริปสร้างสุขปลูกป่าลั้นลาสวนผึ้งครับ อย่างที่บอกกันไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วครับ ว่าเราจะมีบรรยากาศความสุข ความสนุกสนานของทริปท่องเที่ยวในครึ่งหลังมาฝากกัน ซึ่งขอรับรองว่าลั้นลาและก็เฮฮาไม่แพ้ตอนแรกอย่างแน่นอนครับ จุดหมายปลายทางแรกที่เราจะมุ่งหน้าไปนั่นก็คืออัลปาก้าฮิลครับ ซึ่งชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าที่นี่ต้องมีเจ้าอัลปาก้าน่ารักขนปุย คอยาวรอเราอยู่แน่นอน ซึ่งมาครั้งนี้เราจะได้สัมผัสกับเจ้าอัลปาก้ากันแบบถึงเนื้อถึงตัวเลยทีเดียวครับ
ลูกค้าจะได้เข้าไปเจอน้องอัลปาก้าโดยที่ไม่ต้องมีรั้วกั้นนะคะ เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็น
อุปกรณ์ค่ะรองเท้ากระเป๋านะคะได้กระเป๋าด้วย
และเมื่อขบวนความสุขของ Mind Trip ของเราเดินทางมาถึง สิ่งแรกเลยก็คือการเรียนรู้ทำความเข้าใจจากเจ้าหน้าที่ ก่อนที่จะเข้าไปสัมผัสกับเจ้าอัลปาก้าตัวเป็นๆนั่นเอง เมื่อทุกอย่างพร้อม ทุกคนเข้าใจคำแนะนำเป็นอย่างดี คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าเราไปชมบรรยากาศของความสุข สนุกสนานของทุกคนพร้อมๆกันเลยครับ
อัลปาก้าฮิลเนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาได้ก็คือเราตั้งใจจะทำให้เป็นฟาร์มเพาะพันธุ์น้องอัลปาก้าแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็เป็นฟาร์มที่มีอัลปาก้าเยอะที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย หลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นว่าเป็นสัตว์แปลกเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างสัตว์อะไรกับสัตว์อะไรหรือเปล่าจริง ๆ ไม่ใช่ น้องอัลปาก้าก็คือน้องอัลปาก้าเลยนะคะ เป็นสัตว์ที่มีสายพันธุ์เดียวกับอูฐนะคะ ตอนที่ลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยลูกค้าก็จะเจอจุดแรกเลยคือเจอน้องอัลปาก้านะคะ ก็กิจกรรมแรกที่เราจะให้ลูกค้าทำนั่นก็คือการป้อนอาหารน้องอัลปาก้า ป้อนขนมนะคะ แล้วก็การถ่ายรูปคู่กับน้องอัลปาก้า อาหารที่ฟาร์มเราจัดให้นะคะ ก็จะมี สอง ชนิดนะคะ ก็จะมีเป็นขนมที่เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นผักนะคะ ลูกค้าจะได้ภาพที่สวยนะคะ ก็ตอนที่ป้อนอาหารเนี่ยแหละค่ะ สามารถที่จะกอดสัมผัสได้นะคะ ก็จะมีการแย่งอาหารกันนิดหน่อย อ่าเขาก็จะมาลุมกินกันแบบนี้ อัลปาก้านะคะกินได้เยอะมากเลยวันหนึ่งเนี่ยอัลปาก้าสามารถกินได้ถึงวันละสี่กิโลต่อตัว สำหรับคนที่มาเที่ยวอัลปาก้านะคะสิ่งที่จะได้นั่นก็คือความประทับใจ อย่างแรกเลยคือได้เห็นน้องอัลปาก้าซึ่งเป็นสัตว์ที่ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือความใกล้ชิดฟาร์มเรานะคะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งไม่เหมือนกับที่อื่นคือเราเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกับน้องอัลปาก้าได้แบบแบบนี้เลยอะค่ะใกล้กันได้โดยที่ไม่ต้องยืนดูผ่านกรงนะคะไม่ต้องมีการป้อนอาหารผ่านกรงนะคะลูกค้าสามารถที่จะทำได้แบบนี้เลย
ไม่มีอะไรให้กินละ
ไม่มีอะไรให้กินแล้ว
เหลือแต่หญ้าละ
จ้า
นอกจากเจ้าอัลปาก้าแล้ว ที่นี่ก็ยังมีสัตว์มากมายหลากหลาย ให้ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดมากๆครับ จะมีสัตว์อะไรบ้างนั้น น่ารัก น่าชังขนาดไหน ตามเราไปดูกันเลยครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง จอปากเนี่ย นี่ฉันจะกินอันไหนดี
แม่ อย่าแย่งดิ
ไปโอเคไหมจ๊ะ สแตมป์กันยัง
อย่าเทที่พื้นนะคะให้เขากินในถ้วยนะคะ
เล็กอ่ะน้องนิวไป
กระต่ายนะคะถ้าเราไม่อุ้มเขาไม่ไปจับเขาแรงๆเขาก็ไม่กัด อ่ะรับอาหารไปป้อนน้องกระต่ายเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว มันเคี้ยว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 กันเลย
กินต่อเร็วๆก็มา เอาไปเลยข้ามไหวไหม ไปน้องไปนี่อยู่นี่ลูก
เหมือนโดนสีขมิ้นเลย
อ่าเด็กๆคะเข้ามาดูมาละเร็วค่ะเห็นไหมคะหน้าตาเขาก็จะแปลกๆนะคะน่าจะคล้ายๆกระต่ายนะคะขาก็จะลีบเล็กลำตัวจะคล้ายๆกับสุนัขนะคะอันนี้เนี่ยเราถือเป็นสัตว์แปลกติดอันดับของโลกนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราเพิ่งนำเขาเข้ามาอยู่ได้แค่ประมาณเดือนเดียวเองมาจากอเมริกาใต้เขายังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่เวลาเราเข้าไปใกล้ๆเขาเนี่ยเขาก็จะเดินหนีอ่าเวลาเข้าชมโซนนี้เนี่ยตอนนี้เรายังจำกัดจำนวนผู้เข้าชมอยู่จะยังไม่ให้เข้าชมเยอะเท่าไหร่นะคะเนื่องจากอาการตื่นกลัวของเขาด้วยในอนาคตถ้าเขาเชื่องกว่านี้นะคะเราอาจจะได้ใกล้ชิดแล้วก็ป้อนอาหารเหมือนที่เราป้อนน้องอัลปาก้าได้เลยนะคะเห็นหรือยังเอ่ยเดินไปแล้วแปลกไหมคะ แปลกเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรามาดูเต่ายักษ์กันค่ะ
เด็กๆคะ อันนี้ตัวใหญ่ไหมคะ อ่าอันนี้เป็นเต่ายักษ์นะคะ ยักษ์ใหญ่อันดับสามของโลกเลยนะคะ เต่าเนี่ยจะแบ่งได้เป็นสองชนิดคือเต่าที่อยู่ในน้ำนะคะ เต่าทะเลหรือว่าเต่าที่อยู่ว่ายน้ำเนี่ยกับเต่าบก เต่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือเต่าบกนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาลงน้ำไปเนี่ยเขาไม่มีอุปกรณ์ หรือว่าไม่มีอวัยวะที่จะทำให้พยุงตัวในน้ำได้เลย เหมือนกับที่เต่าตายในน้ำเยอะๆ คนเอาเต่าบกไปปล่อยในน้ำเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์อันนั้นเป็นวิธีที่ผิดนะคะ ข้อห้ามนะคะสำหรับเวลาที่เราอยู่กับเต่านะคะ อย่าแหย่ให้เขาโมโห อย่าเอามือไปแหย่แถวๆปากเขานะคะ เพราะว่าพวกนี้ฟันคมอ่ะขอพรเร็วขอพรเร็ววันนี้เราเจอเต่ายักษ์แล้ว
ให้หนูแข็งแรงนะ อายุยืนเหมือนพี่เต่านะ
อ่าโอเคค่ะ เก่งมากเลย เจอเต่ายักษ์แล้วเดี๋ยวต่อไปไปดูหนูยักษ์ อันนี้หนูยักษ์นะคะ ชื่อพันธุ์ของเขาก็คือคาปิบาร่า จับได้เลย ใช่ค่ะ หนูยักษ์
มันขยับอะค่ะ
มันมันก็ขยับแต่ว่าเราเกาให้เขาเพลินๆ เดี๋ยวเขาจะเดินหนี อย่าไปจับหน้าเขานะคะ เดี๋ยวเขากัดเอาจับช่วงหลังเขา หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
แล้วมามาแล้ว
คาปิบาร่านะคะเขาจะมี อ่าเขาจะมีชีวิตนะคะ อยู่บนบนพื้นดินกับอยู่ในน้ำอ่านั่นแหละค่ะได้แล้ว ของโปรดเขาเลยนะคะเนี่ยหญ้าเนี่ย
มีคนอยาก
จับเบาๆสัมผัสได้ขนเขาจะนุ่มมากเลย จับเบาๆนะคะ นั่นแหละค่ะ เก่งมาก หาที่ไหนไม่ได้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะอัลปาก้าฮิลที่จะได้สัมผัสเจ้าวาลาบี้อย่างใกล้ชิดแบบนี้นะคะ
นี่เขาจริงนะ
ในกระเป๋าเร็วลูกในกระเป๋า
น่ารักไหมคะ
ค่อยๆ
มะนาวมะนาวเอาย่าง
เอาทางตัน ทำไงอ่ะ
นี่นี่
เล่นหมดไหมเนี่ย
อยากเล่นอีกอ่ะ
น้องซันเข้ามาหรือยังครับ
ใช่
สามสองหนึ่ง
อันไหนที่ยังไม่ได้สแตมป์ อันไหน
อันนี้
อันนี้
แล้วก็อันนี้ อันนี้ปั๊มแล้ว อันนี้เลย อันนี้
ไปไหนต่อนะหมู
โอ้โห เรียกว่าความน่ารักของเหล่าบรรดาสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ทำให้ทุกคนมีความสุข สนุกกันจนไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยล่ะครับ แต่ด้วยเวลาแห่งความสุขของเรายังคงไม่หมดลงเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จำต้องตัดใจลาจากอัลปาก้าฮิลเพื่อมุ่งหน้าสู่จุดหมายต่อไปครับ ซึ่งในระหว่างเดินทางก็ได้เวลาที่ทุกคนจะต้องแวะเติมพลังกันก่อนสำหรับทริปนี้ เราจะพาไปแวะรับประทานอาหารกันที่ครัวม่อนไข่ครับ ซึ่งที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความอร่อยไม่แพ้ที่ไหนๆเลย แหมก็มากับเราทั้งทีนี้ครับ เราก็จะต้องดูแลเลี้ยงดูปูเสื่อกันให้ถึงที่สุดอยู่แล้วล่ะครับ หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารกลางวันกันเรียบร้อยครับ จุดหมายปลายทางสุดท้ายก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านของเรา นั่นก็คือบ้านหอมเทียนนั่นเอง ใครมาสวนผึ้งไม่แวะเช็คอินที่นี่เขาเรียกว่ามาไม่ถึงครับ ซึ่งพอมาถึงที่หมายก่อนที่จะให้ทุกคนช้อปปิ้งเทียนหอม และก็ของที่ระลึกติดไม้ติดมือกันกลับบ้านไป เราก็จัดกิจกรรมสุดฮิตของที่นี่ ให้ครอบครัวและผู้ร่วมทริปของเราได้ร่วมกันทำก็คือการปั้นเทียนเป็นรูปอัลปาก้า และแกะขนฟูกลับบ้านกันไปคนละตัวนั่นเองซึ่งใครจะปั้นออกมาได้ละม้ายคล้ายคลึงเจ้าแกะและอัลปาก้าที่สุดนั้น เราตามไปดูกันเลยครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ฝีมือของแต่ละคนนี่ไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียว ทั้งเจ้าแกะเจ้าอัลปาก้าเสกสรรกันออกมาได้อ้วนกลมปุกปุยไม่แพ้กันเลยนะครับเนี่ย สงสัยจะกินเยอะไปหน่อยละมั้งครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วก็ใจหายไม่น้อยเลย เพราะทุกคนใกล้จะถึงเวลาแยกย้ายกันแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะทริปสนุกสนานแบบนี้ พวกเรายังจะมีมาให้ได้ร่วมสนุกกันอย่างต่อเนื่องอีกแน่นอน ซึ่งเราจะพากันไปสร้างสรรค์ลันลา เฮฮา ตามประสา Mind Trip กันที่ไหน ติดตามกันให้ได้ทาง Mind Channel ครับ และขอฝากไว้นะครับว่าถ้าใครอยากจะมาร่วมทริปเดินทางกับเราแบบนี้ ติดต่อมาได้เลยครับ ทั้งทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ช่วงท้ายรายการ หรือว่าจะติดต่อผ่านแฟนเพจ Mind Trip ของเราก็ได้ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ
คือทริปเนี้ยจะจะมีทั้งแบบว่าเราได้ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมได้จิตอาสา คือได้ประโยชน์หลาย ๆ อย่าง ไม่ได้มาเที่ยวเฉย ๆ ค่ะ ขอบคุณทุก ๆ คนเลยค่ะ
ทริปนี้นะคะก็รู้สึกยินดี แล้วก็ดีใจที่ได้พา น้องมา ในทริปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าได้ทำให้เขา รักป่ารักอะไรมากขึ้นได้รู้จักปลูกต้นไม้ แล้วก็ เอ่อตลอดทริปนี้ก็รู้สึก เอ่ออบอุ่นนะคะ ทีมงานทุกคนก็ เป็นกันเองแล้วก็ดูแลกันดีมากเลย
ก็รู้สึกยินดีมากนะคะที่ได้มากับ Mind Trip นะคะ ทั้งสองวันนี้ตั้งแต่วันแรกในสิ่งที่ได้รับก็คือวันแรกเนี่ยได้ทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะคะ ได้ปลูกป่า ซึ่งเป็นสิ่งที่อยากทำมานานแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ทำถึงแม้ว่าจะปลูกต้นไม้แค่หกต้น แต่ก็รู้สึกดี
กิจกรรมสนุกมากค่ะ แล้ว วันหลังถ้ามาเดี๋ยวจะชวนเพื่อนใหม่ค่ะ อยากให้คนรุ่นใหม่มาทำกิจกรรมอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่าที่จะมา เล่นโทรศัพท์มือถือหรือเล่นเกมไปวันๆค่ะ
มันเป็นการเที่ยวที่แปลกใหม่นะครับ ปกติเรามักที่จะไปเที่ยวแล้วก็เป็นการพักผ่อนที่แบบไปแล้วก็ ไปเที่ยวไปนอนไปกินใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นการเที่ยวที่เราได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน มันเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับเด็ก แล้วก็ผู้ใหญ่ก็สามารถช่วยเด็กได้ด้วย
ที่ประทับใจนะครับก็มีการไปปลูกต้นไม้ เคยปลูกครับ แต่ว่ามาปลูกครั้งนี้รู้สึกว่ารู้สึกสนุกกว่าทุกๆ ครั้งครับ แล้วก็ การได้ไป การได้ไปเพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดนี้ก็ไม่เคยทำเลยครับ เป็นทำเป็นครั้งแรกทำให้รู้สึกว่าประทับใจมากครับ ส่วน แน่นอนครับเรื่องเที่ยวครับก็มาเที่ยววันนี้นะครับก็ <laughs> วันเที่ยววันนี้ก็ได้ ความสนุกหลาย ๆ อย่างครับ มาปั้นอะไรอะไรนะอัลปาก้า ก็ปั้นไปปั้นมาจะเหมือนอะไรก็ไม่รู้แล้ว
ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่าง
ก็ได้ปฏิบัติงานจริงทำได้จริง ได้ลงมือจริง ๆ ถึงบางทีอาจจะดูเปื้อนไปหน่อยแต่เด็กมีความสุข ครอบครัวเราก็มีความสุขมากครับ ขอบคุณครับ
เที่ยวสนุกมีประโยชน์ต้องมากับ Mind Trip นะคะ
เที่ยวสนุกได้สาระต้องมากับ Mind Trip ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้เวลาแห่งความสุขก็มาถึงนาทีสุดท้ายแล้วครับ ผมและทีมงาน Mind Trip ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
บินช้าๆที่แบบบินช้าๆเนาะ